สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
ยังไงคะเนี่ยเรานั่งคุยงานกันอยู่แล้วเราก็
แล้วคนหนึ่งก็เจ็บตา
เจ็บตาแล้วไงคะ
แล้วตอนนี้
เราก็ต้องยังไงคะพี่กัน
admit อยู่โรงพยาบาล
เราก็ต้องแห่กันมาโรงพยาบาลนะ
ใช่เพราะเราเป็นห่วงทุกคน
นะ
ป่วยหนึ่งคน
มาดูหน้าคนป่วย
ดูนะคนป่วยเหรอไม่ใช่เหรอ
ทำตัวป่วย
ผู้ปกครอง
เฮ้ยตาบวม
ตาหวานเลย เออตาขึ้นชัดเลยที่สุดละ
นี่ถ้าไม่หนักมันจะยอมมาไหมเนี่ย
ไม่มาไม่มีทางมา ดื้อจะตาย
ดึกแล้ว
ซับหน้า ซับหน้ามัน
ดึกแล้วค่ะ
ด้วยกระดาษซับหน้ามัน
ดึกแล้ว เห็นไหมล่ะแต่ละคนไม่มีใครเต็มสักคน
ชอบ
ปวดหัว อ่ะฝั่งนี้ทำไม โรงพยาบาล เดี๋ยวเขาเจ็บตาเขาเจ็บตา
เขาบอกว่าเขาอยากหล่อก่อนเจอหมอ
แล้ว
เขาบอกว่าเขาหน้ามัน เขาก็เลยอยากซับหน้า
นี่ถ้าไม่เจ็บจริงนี่ไม่ยอมมาโรงพยาบาลใช่ไหมเนี่ย
ไม่มาไม่เด็ดขาดแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบมันแทงเข้าไปในลูกตาดำ ลูกตาที่เรามองปกติ
ป่วย อ่ะแล้วไงทางนี้ก็ entertain อ่ะ
เต้นมา
ไก่ hair ใช่ปะ ไก่ hair ไม่มาไม่ค่อยมา
ฝ่าย entertain
ฝ่าย entertain อ่ะ
มันไม่
สูงมาก
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ